อืม ดีใจค่ะ ดีใจมาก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 เลยค่ะ ดีใจดีใจ พรุ่งนี้ต่อพวงมาลัยไปไหว้แล้วมั้งคะ ดีใจมากมากเลยค่ะ ลุงตู่ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ดีใจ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  ขอบคุณคุณพ่อแม่นะคะ ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณประเทศไทย ดีใจค่ะ ดีใจมาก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  โล่งอกไปที ดีใจค่ะ ดีใจมากนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ดีใจมาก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 เลยค่ะ